เหมียว เหมียวไปสู่สุคตินะเหมียวนะ นะ อยู่กับพ่อมานาน ตอนเช้าก็ปลุกพ่อทุกคืนทุกวันเลย หนูเป็นอะไรพ่อไม่รู้อะนะ หนูก็มาจากพ่อไป ไปสู่สุคตินะลูกนะ ชาติหน้าฉันใดมาเป็นพ่อลูกกันนะ ลูกนะเหมียวนะ นะ ลูกลืมตา ลูกตาย ลูกยังลืมตาคิดถึงพ่อ มองพ่อจน จนนาทีสุดท้าย ลูกสู่สุคตินะลูกนะ นะ นะลูกนะ หลับฝันดีนะลูก นะ หลับเลยลูก หลับให้สบายนะ หลับให้สบายลูก รักเหมียวนะ พ่อรักเหมียว อยู่กันมานานแล้วลูกนะ นะลูกนะ หลับให้สบายนะ